การเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตลอด 2 วันนี้ สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะนั่นก็คือคนเสื้อแดงต่างรอต้อนรับและต้องการพบพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ในทุกสถานที่ที่พวกเขาทราบข่าวของการเดินทาง และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังพิธีทำบุญบายศรีสู่ขวัญที่หอธรรมสภาวัดพระธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทร์พันตำรวจโททักษิณขึ้นกล่าวปราศัยบริเวณบันไดด้านหน้าหอธรรมสภาท่ามกลางกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะที่มาต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะทำงานลำบาก
เดี๋ยวคุยกันนิดหนึ่งนะคุยกันนิดหนึ่ง เป็นสงกรานต์ที่ดีที่สุด เพราะว่าผมได้มีโอกาส ได้มาทำบุญกับพี่น้อง ที่อยู่คนละฝั่งโขง ติดกับแผ่นดินเกิดของผม มาได้ใกล้ประเทศที่สุดแล้ว ได้มีพี่น้อง มาให้กำลังใจมาร่วมทำบุญกันมากมาย ก็ขออนุโมทนาบุญให้ได้บุญทุกคนนะครับ เพื่อให้บ้านเมืองเรากลับสู่ภาวะปกติสักทีหนึ่ง ผมก็จะได้กลับไปอยู่ใกล้ชิดพี่น้อง ได้ช่วยกันเพื่อให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้ พี่น้อง ได้มีกำลังใจนะครับ ผมซาบซึ้งจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พี่น้องครับ ทุกคนเขาเป็นห่วงความปลอดภัยผม แต่ใจผมอยากไปอยู่ใกล้ๆพี่น้อง อยากจะกอดพี่น้องทุกคนเลย แต่ว่า ตามกติการักษาความปลอดภัยเขาก็ต้อง เข้มงวดหน่อยนะครับ เอาไว้ให้บ้านเมืองกลับภาวะปกติ เป็นหนี้เป็นสิน เสียค่าใช้จ่ายมาต่อสู้ ไม่เคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ที่พี่น้อง ทุ่มเทขนาดนี้ ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่น้องครับผมจะไม่ลืมบุญคุณเด็ดขาดครับ ครับ นะครับเดี๋ยวกินข้าวกันนะขอเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญทุกคนครับ อ้าวสวดดังๆส่งเสียงเลย รักทักษิณ
ขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงส่วนหนึ่งค่ะที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมนี้นะคะซึ่งมีนายอานนท์แสนน่านเลขาธิการสมาพันธ์หมู่บ้านเสื้อแดงนำตัวแทนคนเสื้อแดงในแต่ละภาคไปรอพบพันตำรวจโททักษิณด้วยค่ะ
สำหรับแนวทางหลังจากนี้ไปหมู่บ้านเสื้อแดงจะมีการจัดตั้งมีโครงการยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการถูกโจมตีในลักษณะที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่เกี่ยวกับเรื่องของคอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ล้มสถาบันอะไรแบบนี้ครับ
ครับที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาหมู่บ้านล้มเจ้าบ้างหมู่บ้านคอมมิวนิสต์บ้างแต่วันนี้นะครับ เราได้เปิดหมู่บ้านแสดงเราเอาเศรษฐกิจเข้าไปเอาเรื่องประชาธิปไตยเข้าไปให้ประชาชนได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เกิดขึ้นมากๆจริงๆจนวันนี้นะครับตั้งแต่ผมเปิด 15 ธันวานะครับปี 53 จนมาวันนี้มีหมู่บ้านแสดงเกิดขึ้นแล้วนะครับ 12,652 หมู่บ้านแล้วเราก็มีโครงการตามโมเดลใหม่ก็คือโครงการอีสานล้านนาอยุธยาทักษิณ1 ปีเราจะสร้าง 30,000 หมู่บ้านครับผม
ขณะที่นางอำไพหลิวน้อยคนเสื้อแดงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งเดินทางมาพร้อมคณะกว่า 50 คนบอกว่าดีใจที่ได้พบอดีตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากพันตำรวจโททักษิณจัดทำนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคทำให้เธอและครอบครัวไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลแพงเกินไป
สมุทรปราการค่ะ มาตั้งแต่วันที่10ค่ะ ดีใจมากเลย ดีใจไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง เพราะว่าตัวท่านเองอะทำให้เรา คิดถึงตลอดเวลาสมัยก่อนนี้เรื่องรักษาพยาบาลเนี่ย เราหมดตัวมาเยอะแล้ว แต่พอได้บัตร30บัตรทองเนี่ยช่วยชีวิตครอบครัวเราทั้งหมด คิดถึงท่านมาก บอกค่ะ อยากให้ท่านกลับบ้านค่ะ และคิดถึงท่านมาก
เรารักท่านมาก
เราเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดเวลา ระยะเวลาที่ท่านไม่อยู่เราคิดถึงท่านตลอด
สำหรับกำหนดการหลังจากนี้นะคะพันตำรวจโททักษิณจะเดินทางต่อไปยังประเทศกัมพูชาในวันที่ 14 ถึง 15 เมษายนนี้ โดยมีคนเสื้อแดงอีกส่วนหนึ่งค่ะรอต้อนรับอยู่ที่นั่น
จนท่านออกมา ท่านก็จะมายืนปราศัยให้